ในปัจจุบันถ้าพูดถึงในเชียงใหม่เนาะชุมชนพหุวัฒนธรรมที่แรกเลยที่เราจะนึกถึงคือชุมชนวัดเกต ของฝั่งแม่น้ำปิงเนี่ยมันเป็นที่ที่คนที่ไม่ใช่คนพื้นที่อาศัยอยู่ ในฝั่งของวัดเกตเองเนี่ยตอนนั้นมีทั้งกลุ่มซิกอังกฤษค้าไม้ มีทั้งมิชชันนารีชาวอเมริกันด้วย มุสลิมเชื้อสายอินเดียเนี่ยก็ไปตั้งอยู่ตรงนั้น พอมาแล้วก็มาแต่งงานกับคนพื้นเมือง แล้วประมาณปี 2500 ต้นๆเนี่ยกลุ่มมุสลิมจีนฮ้อเนี่ยก็มาซื้อที่ดินตรงนั้นอยู่ มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนั้นมันกลายเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรม โดยมีกลุ่มคนพื้นเมืองหรือว่าคนไทยยวนเนี่ยเป็นกลุ่มดั้งเดิม การ อยู่ร่วมกันพี่คิดว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นภาพของชุมชนเหมือนในปัจจุบัน เขาอยู่ร่วมกันโดยเคารพในความต่างของวัฒนธรรม แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายกิจกรรมที่อย่างเช่นงานวันเด็กบ้าง หรือว่างานรวมน้ำใจสุจิตภักดีอะไรเงี้ยเขาก็เปิดกว้างให้คนทั่วไปเข้ามาร่วมได้หมดเลย หรือว่าแม้แต่ช่วงรอมฎอนเขาก็จะเชิญผู้นำศาสนา ไม่ว่าทั้งพุทธทั้งคริสต์หรือว่าซิกเข้ามาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็คิดว่าเป็นชุมชนที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับจะเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมที่มองเห็นถึงความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็มองเห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติโดยเคารพความแตกต่างนั้น